ถ้าถามว่าทำไมเราต้องใส่ชุดอุปกรณ์เซฟตี้ให้ครบทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นหมวกเซฟตี้ ถุงมือเซฟตี้ หรือรองเท้าเซฟตี้ จริงๆ แล้วมันไม่ได้แค่ให้ดูเป็นระเบียบหรือทำตามกฎเท่านั้นนะคะ แต่ทุกชิ้นเนี่ยมันป้องกันตัวเราได้จริงๆ หมวกเนี่ยสามารถกันวัสดุหรืออุปกรณ์ต่างๆ ตกใส่ศีรษะเราได้ค่ะ ส่วนแว่นตาเนี่ยยังช่วยกันสารเคมี ฝุ่น หรือเศษวัสดุเข้าตาเราได้ด้วยนะคะ ถุงมือก็สามารถได้ทั้งกันบาดและกันสารเคมีเลยค่ะ ส่วนรองเท้าก็ช่วยลดการกระแทกหรือของมีคมได้อย่างดีเลยค่ะ ถ้าเราละเลยแค่ชิ้นเดียว ก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะคะ การใส่อุปกรณ์เซฟตี้ครบเนี่ยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อหรือเสียเวลาเลย แต่มันคือการดูแลตัวเองและทีมงานค่ะ เพราะความปลอดภัยที่แท้จริงเริ่มจากสิ่งง่ายๆ อย่างการใส่อุปกรณ์เซฟตี้ให้ครบทุกชิ้นค่ะ